Hi ค่ะทุกคนร้อนขนาดเนี้ยถ้าเรายังมัวแต่พูดว่า so hot อยู่ มันก็ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ วันเนี้ยเราได้รวบรวมสำนวนเก๋ๆแทนที่จะพูดว่า so hot มาให้ทุกคนได้ลองนำไปพูดกันแบบปังๆแล้ว จะมีอะไรบ้างไปดูกัน เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกกันเลยนะคะ It's baking. It's baking. ร้อนเหมือนโดนอบอยู่ในเตาอบ ประโยคที่สองค่ะ It's burning. It's burning. ร้อนเหมือนโดนแดดเผาจนจะไหม้อยู่แล้ว ประโยคที่ 3 ค่ะ It's flaming. It's flaming. ร้อนมาก ร้อนจนแทบจะลุกเป็นไฟ ประโยคต่อมาค่ะ It's roasting. It's roasting. ร้อนจนจะสุกอยู่แล้ว และประโยคสุดท้ายค่ะ I'm passing out. I'm passing out. ร้อนจนจะเป็นลม และนี่ก็คือ 5 สำนวน Hot เกินต้านที่ Summer นี้ต้องรู้ เป็นยังไงเลิศใช่ไหมล่ะ ต่อไปเนี้ยทุกคนก็ไม่ต้องพูดคำว่า so hot อีกต่อไปแล้วนะ ลองนำไปใช้กันดูค่ะ